ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้วรดาจะพบกับพ่อแม่พี่น้องสองคลิปนะคะเพราะวรดาลงไปแล้วคลิป <coughs> ที่หนึ่งเป็นผ้าเส้นนะคะ ก็เลยใส่คลุมที่แบบอากาศเย็นๆหน่อยก็นำมาใส่นะคะ โอเค วันนี้วรดาจะเอาคลิปนี้จะเป็น ผ้าคลุมไหล่ใหญ่พิเศษมาสวยค่ะมาวันนี้เลย ลายเก่าๆเดิมๆที่วรดายกไลฟ์ไปผ่านไปนี่ขายแล้วก็มีเยอะนะคะ ขอให้ท่านดูคลิปล่าสุดนะคะวรดาจะมาสตาร์ทเลยเป็นผ้าคลุมไหล่ สี่ตะกอลายสายฝนราคา700วรดาจะยกให้ท่านเพียง500 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย500 บาทนะคะ อันนี้เป็นสายฝนสไลด์นะคะเพิ่งมาวันนี้นะคะ ได้จำนวนจำกัดเห็นไหมคะวรดาให้ท่านเลยนะคะผืนละ500 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยผืนละ500 บาท อันนี้สายฝนสไลด์ลายเปลือกไม้นะคะ ตัวนี้สวยงามมากวรดาก็ให้ท่านพิเศษนะคะผืนใหญ่กว้างผ้าสีตะกอนิ่มเพียง500 บาทนะคะ หากท่านสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ อันนี้ขอยกให้ท่าน number 1นะคะ number 1นะคะ สวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านนะคะ number 1นะคะ number 1สายฝนสไลด์เปลือกไม้ตัวนี้นะคะผ้าสีตะกอแท้แน่นอน number 1 500 บาทนะคะโอเค วันนี้ขออนุญาตโชว์พุงนะคะพุง <laughs> แล้วก็มาเป็นตัวนี้นะคะ สายฝนเหมือนกัน สายฝนนี่นะคะ เนื้อนิ่มนิ่มมากเลยนะคะ จากพื้นละ790วรดาให้ท่าน500 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะวรดาให้ท่าน500 บาทนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกไม่โกหกลูกค้าแน่นอนชัดเจนทุกผืน ทุกผืนของเรางาม ทุกผืนของเรามีจริงพร้อมขาย สวยหอมคามธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ500 บาทนะคะ ยกให้ท่าน number 2นะคะ วันนี้มา4ผืนวรดาให้ช่างไปตัดเสื้อไปแล้วนะคะ2ผืนยังอยู่2ผืนนะคะ โอเค หากท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นของฝากของต้อนมีกล่องให้ท่านด้วยนะคะ500 บาทค่ะ สายฝนสายฝนลายเม็ดข้าวนะคะ สายฝนนะคะ500 บาทนะคะโอเคสวยมากๆเลยค่ะ แล้วเรามีตัวนี้นะคะ มีตัวนี้อยู่2ผืนนะคะ อันนี้เป็นมัดย้อมแต่มัดย้อมคามแท้ผืนใหญ่นะคะ ผืนใหญ่มากๆนะคะ ใหญ่มากๆ ตัวนี้ปกติขายผืนละ420วรดามาสตาร์ทให้ท่านเลยนะคะ สตาร์ทให้เลยมี2ผืนนะคะ วรดาให้ท่านพิเศษนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ สุดๆจริงๆค่ะ390 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นมัดย้อมคามแท้390 390นะคะ number 3มีอยู่2ผืนนะคะวรดาได้มาวันนี้เองมีอยู่2ผืนเนื้อนิ่มมากเลยนะคะ390 บาทนะคะโอเคเดี๋ยวยกอีก1ผืนให้ท่านเลยนะคะ เขาจะไม่เหมือนรุ่น200นะคะรุ่น200คือรุ่นนี้ อันนี้จะไม่ใช่มัดย้อมครามแท้นะคะอันนี้มัดย้อมเป็นครามแท้เหมือนกันขอโทษแท้แต่เป็นผ้าของเขาเป็นผ้าป่านนะคะ ผ้าป่านค่ะตัวนี้200นะคะรุ่นนี้200ก็มีแต่รุ่นนี้จะเป็นผ้าฝ้ายค่ะเนื้อนิ่มวรดาให้เลยนะคะ390นะคะ ลายหินแตกสวยงามมากวันนี้มา2ผืนสวยมาก2ผืนจริงๆวรดาให้ท่านนะคะในราคาพิเศษ สุดๆเลย390 บาทนะคะซื้อฝากซื้อต้อนเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยววรดาจะเอามาลายเปลือกไม้ให้ท่านนะคะ ลายเปลือกไม้วันนี้ก็มาอยู่ได้1 2 3 4ผืนนะคะ4ผืนที่จริงมีเยอะแต่ลายมีเท่านี้วรดาเอามาท่านจะเอาเบิ้ลก็ได้ลายละหลายๆผืนตอนนี้เมื่อก่อนวรดายกผืนละ450นะคะ450แต่วันนี้ก็มาลดจัดโปรอีกเหมือนกันนะคะสุดๆเลยนะคะ320 บาทวรดาเอาแค่20 บาทนะคะจัดโปรให้320สวยมาก อันไหนที่ลดได้วรดาก็ลดเลยนะคะจัดโปรวรดาเอาแค่พออยู่ได้แค่ค่ารถไปส่งนะคะไปส่ง320นะคะอันนี้ ผ้าตัวนี้ดีเห็นไหมคะด้านในสีขาว เวลาเราไปวัดแล้วก็ใส่สีขาวเวลาเราออกนอกวัดแล้วก็ใส่สีแฟชั่นหน่อยๆนะคะ320จัดโปรให้ท่านนะคะจาก499 320 บาทนะคะโอเคไหมนี่ค่ะสวยเดี๋ยววรดาจะยกให้ท่านดูแต่ละลายนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ มีหลายผืนนะคะแต่ลายมีเท่านี้วรดาก็เลยเอามายกเท่านี้นะคะโอเคอันนี้เห็นไหมคะ เขียว เขียวเหนียวซับเขียวตองอ่อนเขียวเหนียวซับเขียวร่ำรวยนะคะให้ท่านเหมือนกัน320ตอนนี้อยู่กับวรดามีลายและผืนแต่ท่านจะเอาเพิ่มอีกมีค่ะกับแม่กี่ทอพร้อมที่จะดันมาให้วรดาท่านจะเอากี่ผืนทักมาได้นะคะเราจะโชว์ตามลายให้ท่านแบบนี้นะคะพิเศษสุดๆ320 บาทนะคะ มันๆไปเลยนะคะสินค้าของเรามันๆไปเลยนะคะสุดๆไปเลยนะคะ แล้วเรายังมีตัวนี้นะคะ อันนี้ก็มารอบใหม่นะคะรอบใหม่สวยที่มาแล้วก็ขายหมดไปเรื่อยๆอันนี้มี2ผืนนะคะขาวใสให้ท่านเหมือนเดิม320 บาทนะคะ320 บาท number 7ตอนนี้ในมือวรดามีอยู่2ผืนนะคะสีฟ้านี่งามมากเหมาะที่จะไปห่มไปตุ้มอากาศเย็นๆไม่เย็นมากก็พอดีเห็นไหมคะด้านนอกขาวไปวัดก็สะดวกสบายไม่เกอะไม่เก้อไม่เขินนะคะเป็นสีที่ผู้ดีผู้ดีนะคะโอเค แบ่งปันท่าน320เท่านั้นเองนะคะสุดๆไปเลยค่ะแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวมาอีกผืนนี้ก็สวยอันนี้เป็นม่วงนะคะ ม่วงสไลด์อมส้มนี่ค่ะสวยนี่ค่ะเห็นไหมวรดาก็แบ่งปันให้320เหมือนกันนะคะสุดๆไปเลยแบ่งปันท่านเลยสไลด์ให้เลยนะคะ320จาก499นะคะทุกอย่างเราแบ่งปันได้ก็แบ่งปันไปเพื่อสินค้าเราหมุนเวียนเร็วเพื่อให้ท่านได้สินค้างามถูกๆวรดาก็จะได้ขายของเร็วๆนะคะยกให้ number 8นะคะ number 8นะคะ number 8นะคะสุดๆให้ท่านเลยนะคะ320นะคะ แล้วเรายังมีผ้าขาวนะคะผ้าขาวตัวเดียวกันที่เราเอาไปทำนะคะพื้นใหญ่420เหมือนกันแต่วรดาลดแค่290 บาทพื้นใหญ่พื้นรอง200ท่านใดสนใจมีอันนี้พื้นใหญ่เท่าที่วรดายกไปเมื่อสักครู่แต่ไม่ขี้ออก420ให้ท่าน290เอาพออยู่ได้ อันนี้290ให้ท่าน200สุดๆไปเลยท่านใดสนใจพื้นใหญ่พื้นรองใหญ่สุดๆนะคะทักทายมาได้นะคะโอเคสินค้าคุ้มค่าทุกอย่างที่วรดาขายนะคะแล้วต่อไปวรดาจะยกเป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่ที่มาวันนี้นะคะลายสวยทุกผืนนะคะยกให้ท่านเลยค่ะ เน้นนะคะช่วงนี้เน้นสีเข้มมาด้วยสลับกันโอเคคามน้ำทะเลท่านดูเลยนะคะจากผืนละ900วรดาให้ท่านเหมือนเดิม580หอมคามหอมมากๆนะคะหอมจริงๆหอมคามมากๆนะคะวรดาจะขอสตาร์ทเป็นเริ่มเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่นะคะผ้าคลุมไหล่ใหญ่พิเศษนะคะให้ท่านเพียง580ถ้าท่านใดอยากใส่กล่องมีค่ะกล่องละ35 บาทแต่วรดาจัดโปรพร้อมกล่อง600 บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยค่ะ วันนี้วรดาดีใจที่สินค้ามาเยอะวรดาลง2คลิปเลยนะคะแล้ววรดาจะไปดัดผมนะคะแต่วรดาไม่โขกสีนะคะสีจะเป็นแบบนี้เลยใครจะบอกว่าแก่ก็เป็นเรื่องของคนอื่นไม่เกี่ยวกับเราเราชอบเราทำประหยัดตังค์ด้วยนะคะตั้งแต่วรดาไม่โขกผมมานี่จะเข้าเป็นปีกว่าแล้วนี่สบายออกมาก็เป็นสีเดิมสวยค่ะสวยสวยสวยคือสวยเราชอบถ้าคนไม่ชอบก็บอกว่าแก่ก็แล้วแต่ความคิดไม่เหมือนกันนะคะเอาที่ชอบใครชอบมันวรดาคิดว่าเราไปได้เราอยู่ได้ ปกติ สีผมมันไม่ใช่นิสัยนิสัยดีทำอะไรดีซื่อสัตย์ก็อยู่ได้ทุกอย่าง ไม่อยู่ที่สีผมอยู่ที่ความพอดี โอเคนะคะ แล้วมาอีกผืนนี้นะคะ ผ้าคลุมไหล่ใหญ่พิเศษงามมากแต่ละผืนนี้รับรองดูท่านดูลายนะคะ สวยมากๆนะคะงาม งามจริงๆวรดาให้เลย580ถ้าท่านไม่เอาของก็พร้อมห่อโลโก้ผ้าคามถุงแก้วฟรีอยู่แล้วนะคะค่าส่งเหมือนเดิม50 บาทต่อหนึ่งรอบแล้วก็กติกาโอนเงินก่อนเท่านั้นวรดาไม่ได้ทำบัญชีเก็บเงินปลายทางนะคะทุกท่านนะคะ ถ้าคนไหนหรือลูกค้า FC ท่านใดเคยซื้อกับวรดาก็รู้ค่ะว่าวรดาไม่เก็บปลายทาง ถ้าคุณแม่ไม่มีแอปเดินไปเซเว่นค่ะบริการง่าย15 บาทแค่นั้นเองนะคะโอเคสวยลาย โบราณใหญ่580งามมากใหญ่สวยจริงๆ มาอีก ผืนที่สอง รอบที่แล้วก็มานะคะ สีเหลืองนี่แหละแต่ไม่รู้เหลืองอะไรวรดาก็ลืมแล้วเพราะมันหลายผืนโอเคนี่นะคะงามแบ่งปันท่าน580เหมือนกันท่านใดสนใจด่วนเลยนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะสินค้าไม่ได้มีตลอดบางรอบ ก็ไม่มีแล้วแน่ๆช่วงนี้กำลังเร่งเกี่ยวข้าวสินค้าไม่มีเพราะไม่มีคือไม่มีคนทอไปเกี่ยวข้าววันหนึ่ง600 บาทนะคะ600 บาทถ้าคนไม่เป็นงาน400 บาททุกคนก็หันไปเอาเงินทางนั้นก่อนนะคะเพราะปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะปีหนึ่งมีครั้งเดียวก็ต้องหันไปเอาเงินทางไหนที่ได้เยอะนะคะคนเราต้องเลือก ตัวนี้ยิ่งเป็นพิเศษมากเลยนะคะ พิเศษเลยแต่วรดาจะไม่ขายพิเศษ รายนกยุงนี้ปกติแล้วต้องปรับราคาขายขึ้นคืนหนึ่ง30 บาท แต่วรดาให้ท่านเลยนะคะให้รวมกันเลยนะคะถือว่าให้กำไรลูกค้า580นกยุงคู่ท่านดูสิคะสวยนกยุงลำแพน นกยุงคู่นะคะเห็นไหมหันหน้าหาค่ะปกติตัวนี้ต้องทบไป30 บาทแต่วรดาไม่ทบแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องถือว่าให้กำไรพ่อแม่พี่น้องคือ580เหมือนเดิมนะคะโอเค ให้ท่านพิเศษไปเลยทุกอย่างมีจริงค่ะสินค้ามีเทแน่นอนอันนี้ number 4นะคะลายนกยุง number 4นะคะโอเคนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะวรดาจะยกทุกผืนเลยนะคะวันนี้จะยกทุกผืนเลยให้ท่าน อันนี้ number 5ท่านดูลายนะคะสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลายเอ็กคู่นะคะนี่งามไปฝากไปต้อนของแบบนี้ฝากคนก็ดีฝากตัวเองก็ได้กำไรชีวิตนะคะทุกอย่างบางทีเราไม่มีคนฝากแล้วก็ฝากตัวเองถือว่าให้กำไรชีวิตตัวเองนะคะ ผ้าผืนนี้ผืนหนึ่ง ปี2 ปีไม่ได้ค่ะใช้5 ปี 10 ปียังใช้อยู่วรดาเคยยังเก็บไว้ผืนหนึ่งที่วรดาเคยไปเยี่ยมบ้านแฟนอยู่เมืองนอกนับเวลาได้10 กว่าปีวรดาก็ยังใช้อยู่นะคะยังใช้อยู่อุ่นมากแต่เขาจะลดความกว้างลงเขาจะหดเขาเรียกว่าหดตัวลงยังดีเหมือนเดิมค่ะ ไม่ลอกไม่หล่นไม่ร่วงวรดายังใช้อยู่นะคะแต่วรดาเก็บไว้ค่ะไม่เอาออกมาขายเพราะว่าเราเคยผมไป2 รอบ 3 รอบก็พื้นเดิม ก็เลยไม่เอามาขายก็ยังอยู่ที่บ้านแต่เขาจะเล็กลงเลยนะคะเล็กลงเลยค่ะวรดาเก็บไว้ว่าแล้วครั้งหนึ่งหรือ2 ครั้ง 3 ครั้งเราเคยเอาผ้าผืนนี้หอบไปเมืองนอกไปพัดไปห่มให้ความอบอุ่นของเราวรดาเก็บไว้ค่ะนี่แหละวรดาแนะนำว่าเราให้ใครก็เป็นคุณค่า ทุกอย่าง Number 5นะคะท่านใดสนใจมาเลยค่ะสวยท่านไม่ขาดทุนแน่นอนใส่ของไทยประเทศไทยเราเจริญค่ะ ยิ่งมาลายนี้เลยนะคะวรดาเห็นแปลกมากแปลกวรดาชอบ นะคะเห็นไหม สวยแปลกมาก580เหมือนกันถ้าเราไปตัดชุดแสกก็ได้ตัดลงแบบนี้ยิ่งสวย ลายใหญ่ลายกว้างทำให้ไม่อ้วนตัดชุดแสกก็ได้ตัดกางเกงก็ได้โอเคนะคะแต่วรดาอยากให้ท่านเอาไปห่มมากกว่านะคะท่านใดที่ยังไม่มีก็ซื้อไว้เลยนะคะเดี๋ยวใกล้ปีใหม่แล้วจะไม่มีผ้าสวยๆนะคะบางครั้งก็หมดนะคะบางครั้งก็ทอไม่ทันประมาณนี้นะคะ580มันเดิมจากผืนละ990เราให้ท่าน580ถ้าท่านใดต้องการกล่องไปฝากไปต้อน600 บาทนะคะจัดเป็นชุดเป็นโปรให้เลยนะคะ เสื้อนี้ก็โชว์ตั้งแต่พุงนะคะพุง แล้วมาผืนนี้นะคะในคลิปนี้ผืนนี้นะคะ สวยสุดๆเลยวรดาก็ให้ท่านนะคะ นี่ ลายปีกนกเลยสวยค่ะ580เหมือนกันลายใหม่ทุกผืนนะคะทุกผืนของเราคือลายใหม่ทุกผืนของเรามาใหม่อันไหนที่มาแล้วขายแล้วบางทีวรดาเอาไปตัดเสื้อก็หยิบไปเอาอันลายเก่าไปหยิบตัดเสื้อเราก็จะได้ลายใหม่มายกให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันนี้ number 7นะคะก็จัดโปรให้ท่าน580เช่นกันนะคะโอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าวรดางามค่ะงามจริงๆนะคะสวยมากๆนะคะโอเค แล้ววรดาก็จะมีตัวนี้นะคะหากท่านใดสนใจนี้นะคะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวตัวนี้นะคะท่านใดสนใจว่างนะคะวรดาจะยกให้ท่านนะคะเป็น number 8นะคะตัวนี้นะคะ580นะคะสีเขียวนะคะท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ โอเค แล้วมาเป็นเบอร์9ตัวนี้นะคะ เบอร์9สีชมพูงามมากสุดๆเลยเวลาให้ท่าน number 9 580นะคะจริงๆมันก็ต้องขายราคาแพงกว่านี้เพราะสินค้าคัดเกรดมาแต่เราก็ให้ท่าน580นะคะ580นะคะสวยจริงๆ580นะคะโอเค ทักมาเลยค่ะต้องการผืนไหนสวยทุกผืนค่ะ แล้ววรดายังมีผืนนี้นะคะ ผืนนี้เป็น ผ้าพันคอลายหมีนะคะตัวนี้จริงๆ499ช่วงนี้วรดามาจัดโปรเทศกาลใกล้ปีใหม่แล้ว350ไม่ได้กำไรแต่วรดาอยากขายมีหลายสีนะคะหากท่านใดสนใจทักมาวรดาจะถ่ายรูปให้ดูเป็นผ้าพันคอลายหมีเล็ก 350จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้ค่ะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้คลิปนี้ หรือคลิปที่ผ่านมาวรดามีสินค้าใหม่ๆมาให้ท่านเลย ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนท่านใดมาช้าอาจจะได้แต่ได้ผืนอื่นไม่ได้ผืนนี้นะคะ แต่รับรองสินค้าของวรดาสวยทุกผืนสินค้าของวรดาการันตีได้ว่าเลือกเลือกเลือกให้ดีที่สุดมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ยิ้มนะคะ ได้ยิ้มเลยเวลาซื้อของกับวรดาไม่ต้องแบบหน้าบูดหน้างอ แล้วก็บ่นของไม่ถูกใจของไม่สมราคาเงินไม่ใช่ แต่ซื้อของกับวรดาท่านจะต้องได้ยิ้มเลยนะคะเพราะสินค้าของวรดาแน่นอนทุกอย่างคัดเกรดมาแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรดาผ้าครามด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ก็รู้สึกจะอืดๆมากนะคะรายรับก็ไม่เพิ่มนะคะ เพราะว่าเราลงคลิปน้อยว่าอย่างง่ายๆก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะ